สวัสดีครับ พบกับช่อง The Scoreboard สกอร์พารวยนะครับ ประจำวันที่ 25 เดือน 1 ปี 2567 นะครับ เดือนมกราคมนะครับ เมื่อวานนี้ในกลุ่ม V นะครับ ให้ไว้ทั้งหมด 10 คู่นะครับ ชนะสูงแรกไป 4 สูงเต็ม 5 นะครับ ฟรี 4 ท้ายเกม 1 ไม่เปิด 1 เมื่อวานนี้ไม่มีตายเลยนะครับ ก็ แต่ก็พอกระท่อนกระแท่นไปได้นะครับนะก็ไล่เรียงกันไปตั้งแต่คู่ AFC ครับนะครับ ก็ทางด้านของญี่ปุ่นนี้ก็บอกในกลุ่มไว้แล้วนะครับ ว่าลงทุนในส่วนของสูงเต็มก็มาตามนัดนะครับ นะแล้วก็นะอิรักนี่ส่งแข่งสูงแรกนะครับ ก็มาทั้งสูงแรกสูงเต็ม นะครับ ก็ ทำกำไรกันไปได้พอสมควรนะครับ นะก็ไล่เรียงไปแต่สูงเต็ม แหมช่วงดึกนี่ช่วงนี้เงียบๆเหงาๆพอสมควรนะครับ ก็เลย นะครับ โดยเฉพาะคู่ลิเวอร์พูลนะครับ ตัวเน้นนะก็พากันตายไปนะครับ ก็เลยต้องมาเอาคืนกับบอลเช้านะครับ ก็เช้านี้พอดูสรุปผลรอบดึกเสร็จแล้วนะครับ ตื่นมาก็เลย นะครับ ให้บอลเช้าแก้มือไป 2 คู่นะครับ ก็มาทั้งสูงแรกสูงเต็มนะครับ ถ้าตื่นเช้าสมาชิกบางส่วนก็ได้กำไรไปกันอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค เมื่อวานนี้นะครับก็ <laughs> หน้าเพจลืมนะครับลืมมาให้ปกติจะมาให้หน้าเพจเหมือนกันอย่างเงี้ยหน้าเพจ23เนี่ย ให้ไว้2คู่นะครับสูงแรกสูงเต็มนะครับก็ประมาณนั้นแต่เมื่อวานนี้ลืมนะไม่รู้ทำไมถึงลืมนะ ก็นะครับถ้าแฟนเพจถ้ายังไงก็ทักมาด้วยก็ได้นะครับใครที่ติดตามหน้าเพจอยู่แล้ววันไหนลืมลงอ่ะ หรือเห็นว่ามันวันนี้ยังไม่ลงสักทีก็สามารถทักทายมาได้นะครับ inbox เข้ามาได้พี่ลงไหมวันนี้อะไรยังไงนะครับ เผื่อผมลืมเนาะโอเค ในส่วนคู่ที่วิเคราะห์ไว้เมื่อวานนี้นะครับเป็นคาราบาวครับนะฮะฟูแล่มกับลิเวอร์พูลเนาะคู่นี้ต้องยอมรับตามตรงว่าผมพลาดเองนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ดูว่านัดแรกอะลิเวอร์พูลเขาชนะมาแล้ว2-1เนาะ ก็เลยคิดว่านี้มันเป็นนัดแรกไงก็เลยคิดว่าเขาจะจัดเต็มไง เนาะก็นะครับก็เป็นไปตามนั้นนะครับผลการแข่งขันเสมอกันนะครับ1-1โดยครึ่งแรกก็ยิงไวนะครับยิงไปก่อนเวลา15นาทีนะครับ เป็นทางด้านลิเวอร์พูลออกนำไปก่อนหลังจากนั้นก็ประคองเกมไปเรื่อยนะครับไม่สามารถทำประตูได้แล้วจนนาที75นะครับก็มาโดนฟูแล่มตีเสมอหลังจากนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้ จบเกมนะครับลิเวอร์พูลก็เข้ารอบไปด้วยประตูรวมนะครับ2นัด3-2เนาะ ส่วนของเราก็ยับกันไปนะครับทั้งหน้าหลังนะครับก็ ทั้ง บอลเต็งทั้ง สกอร์สูงนะครับ ก็ขออภัยสำหรับสมาชิกที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้เราไปดูสูตรกันดีกว่านะครับแก้มือหน่อยนะครับเดี๋ยววันนี้กลางตารางเลย <laughs> นี้พระเจ้าตาบอกมาว่า เอาตารางมากางดีกว่านะครับ นะเอาตำรามากางดู ย้อนกลับมาดูตำราหน่อยลูกเอ้ยตายมา 2-3 วันติดแล้วนะครับ ก็ คัดบอลที่มันอยู่ในตารางเด้อลูกเอ้ย <laughs> นะครับพระอาจารย์สกิดมานะครับก็เลยโอเคนะครับวันนี้เราจะมาดูกันนะครับที่ราคาเรทราคาฟุตบอลนะครับ หลังจากที่ส่องไปแล้วนะครับก็มันมีตัวนี้นะครับเรทนี้ที่เข้าตำรานะครับก็คือบอลต่อนะครับ1ลูกนะครับราคาพูชนะอยู่ที่ 1.47 ถึง 1.5 นะครับโดยประมาณ นะครับแล้วก็ พูเสมอเต็มเวลาอยู่ที่ 4.00 ขึ้นไปนะครับราคานี้นะครับอ่านได้ว่านะครับทีมต่อจะต้องชนะอย่างน้อย2ประตูขึ้นไปนะครับถึงจะชนะราคาของแฮนดิแคป นะครับแล้วก็ชนะไปตามราคาพูลนะครับ เพราะฉะนั้นราคาสูงเต็มมันจะสูงสักหน่อยนะครับก็จะเปิดกันมาที่ประมาณ 2.75 ถึง 3 ขึ้นไปนะครับก็ราคาจะอยู่ราวๆนี้หรือไม่ก็เปิดที่3นะครับแล้วก็จะไหลไป 3.25 3.5 อะไรประมาณนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างแพง นะครับราคาแบบนี้ ทีมต่อต้องการแรงจูงใจเป็นอย่างมากนะครับก็ถึงถ้าจะเอาชนะราคาไปได้จะต้องเป็นแมตช์การแข่งขันที่ค่อนข้างมีความสำคัญนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นคู่ไหนนะครับ ส่องไปส่องมาหวยก็มาออกที่คู่นี้ครับ แอตเลติโกมาดริดนะครับเป็นฟุตบอลโคปาเดเลนะครับบอลถ้วยอีกแล้วนะครับของทางด้านของสเปนเขานะครับเตะกันในเวลาตี 3นะครับระหว่างแอตเลติโกมาดริดกับเซบียานะครับคู่นี้มาดูสถิติพบกัน นะครับพบกัน นะฮะก็ เป็นทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับสามารถเอาชนะไปได้ถึง3ครั้งนะครับแล้วก็เสมอ2ครั้งยังไม่แพ้เลยนะครับ อันนี้เป็นสถิติทุกถ้วยรวมกันนะครับส่วนถ้าเฉพาะในบอลถ้วยนี้นะครับก็ เป็นทางด้านของทีมเยือนนะครับ ชนะไปได้ถึง2ครั้งนะครับแล้วก็ออกสกอร์สูง ทั้งหมดเลยนะครับเอาแล้วสิเอาแล้วสินะครับอย่ายังไงดีนะครับผลงานล่าสุดนะครับของแอตเลติโกมาดริดนะครับ4นัดหลัง นะครับก็ชนะไปได้ถึง3นัดนะครับแพ้ไปแค่นัดเดียวออกสกอร์สูง ไปถึง3นัดเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าในผลงานในลีกนี้เหมือนกันนะครับแอตเลติโกมาดริด นะครับก็สามารถเอาชนะ คู่แข่งไปได้ทั้ง2ครั้ง นะครับออกสกอร์สูงทั้งหมดเลย นะครับถ้าเป็นบอลถ้วยนี้นะ ส่วนเซบีย่านะครับ 4 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอแพ้ไป 2 นะครับ ออกสกอร์สูงทั้งหมดเลยเช่นเดียวกัน ส่วนผลงาน ในการเล่นบอลถ้วยนี้นะครับ 4 นัด หลังก็สามารถเอาชนะไปได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ชนะก็คงตกรอบไปแล้วนะครับ <laughs> นะก็ประมาณนี้แล้วก็ออกสกอร์สูงซะ ทั้งหมดเลยเหมือนกันนะครับ รอบตัดเชือกเหลือคู่สุดท้ายแล้วครับ สังเกตได้ว่าทุกคู่นั้นออกสกอร์สูงทั้งหมดเลยนะครับ มีเครื่องหมายคำถามกับ คู่นี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ว่าจะออกมาสกอร์เป็นอย่างไรนะครับ ทางด้านอัตราต่อรองนั้นก็เข้าตามตารางนะครับ ทีมต่อแอตเลติโกมาดริด อยู่ที่ 1.44 นะครับ ถ้าย้อนกลับไปดูตารางนะครับ หรือใครเซฟตารางไว้ดูนะครับ พูลเสมอเต็มเวลาจะต้อง 4.00 ขึ้นไป อันนี้มีถึง 4.5 นะครับ แล้วก็ให้ทางด้านของเซบีย่านั้นมีโอกาสแพ้สูงถึง 7.0 เลยทีเดียว นะครับ แล้วก็ราคาของแฮนดิแคปปัจจุบันนี้ไหลมานะครับ เป็นลูกควบลูกครึ่งแล้วนะครับ ไหลกระโดดพอสมควรนะ ราคานี้ไหลโดดมาแน่นอน ทุกคนก็ต้องไปรองแน่นอนนะครับ สูงเต็มเวลายังคงอยู่ที่ 2.75 และมีแนวโน้มที่จะไหลไปเป็น 3 อยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูราคาหน้าเว็บกันครับ ทางด้านราคาหน้าเว็บนะครับ ให้ทางแอตเลติโกมาดริดต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ แล้วก็ สูงเต็มเวลาอยู่ที่ 2.75 นะครับ พูลเสมอ เต็มเวลาอยู่ที่ 4.56 แล้วก็นะครับ นะฮะทางด้านของพูลชนะอยู่ที่ 1.46 ก็เข้าตำรานะครับ ก็ราคาเปิดก็จะใกล้เคียงกับที่ผมบอกเอาไว้นะครับ ประมาณนี้ เพราะด้วยเหตุผลว่าหากทีมต่อจะชนะราคาไปได้นั้นนะครับ จะต้องมีอย่างน้อย 2 ประตูขึ้นไปนะครับ สังเกตราคา 1 ประตูนะครับ เจ้าให้ความสำคัญตรงนี้อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าผลต่างประตูการแพ้ชนะนะครับ หากทางทีมต่อชนะได้แค่ลูกเดียวนะครับ ก็จะยกไปนะครับ โดยให้ราคาอยู่ที่ 1.72 นะครับ หรือเจ้าอาจจะมองอีกอย่างหนึ่งว่าจะนะครับ มีโอกาสแพ้ชนะกันไม่ขาดนะครับ ประมาณนั้น นะฮะสังเกต 0.75 นะกดราคาต่ำเลยนะครับ อยู่ที่ 1.57 เท่านั้นเอง ส่วนสูงเต็มเวลาเจ้ามองนะครับ อยู่ที่ 3 ประตูนะครับ ไม่น่าจะมีเกิน 3 ประตูเขาว่าอย่างนั้นนะ ดูที่ราคา 3 ประตูนะครับ ถ้ามีเกิน 3 ประตูเขาจะยอมจ่ายถึง 2.15 แต่ถ้ามี 3 ประตูก็ยกไปนะครับ แล้วก็นะครับ ราคาที่มีโอกาสจะเป็นไปได้ ผมว่าก็คือ เขามองว่ามันน่าจะมี 3 ประตู เพราะนั้นราคา 2.5 มันก็เลยถูกกดเหลือจ่ายแค่ 1.67 นะครับ แล้วก็ไหลไปกินครึ่งหนึ่งนะครับ หมายความว่า เปิดราคา 2.75 มานะครับ 2 ลูกครึ่งควบ 3 จ่ายน้ำ 1.88 นะครับ ถ้ามี 3 ประตูจะจ่ายแค่ครึ่งเดียวของ 1.88 เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นพอพิจารณาภาพรวมแล้วนะครับ เกมนี้ผมว่ามีโอกาสจะออกสกอร์สูงอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าก็ทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับ คือทั้ง2ทีมนั่นแหละมีแรงจูงใจ ใครชนะก็จะไปเข้ารอบตัดเชือกต่อไปนะครับ นะฮะ ก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะเสมอกันภายในเวลาแล้วก็ต่อเวลานะครับ หาผู้ชนะเหมือนกัน นะครับสำหรับราคานี้โอกาสที่จะออกสกอร์สูงก็เป็นไปได้นะครับ หรือหากมีผู้ชนะก็อาจจะเป็นทางฝั่งของนะครับแอตเลติโกมาดริดนะครับ สกอร์ที่จะมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ก็จะมี2-1นะครับแอตเลติโกมาดริดเป็นฝ่ายชนะ แล้วก็2-2ในการเสมอ 90 นาทีนะครับ ส่วนสูงแรกนะครับโอ้พูดยาวไปเลยนะครับสูงแรกนะครับ เปิดมา 1.25 นะ เปิดมา 1.25 แล้วก็ พูเสมอครึ่งแรกอยู่ที่ 2.42 นะครับ มี 0.5 มาคุมอยู่ตั้งแต่ราคาแรกเลย นั่นหมายความว่ามันมีโอกาสที่จะยิงไวนะครับ มีโอกาสที่จะยิงไว นะฮะครึ่งแรกอาจจะมี 2 ประตูนะครับ ก็ ถ้าจะเลือกลงทุนก็น่าจะแนะนำราคารอราคาน้ำที่ 1ราคาแรกอะครับ ก็คือไม้แรกเนี่ย1ลูกลงมานะครับ ถ้าใครที่ตื่นมานะตี 3ตื่นมาฉี่ตื่นมาอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าลุกขึ้นมาดูอะไรอย่างนี้นะครับ หรือท่านที่ เข้ากะดึกนะครับ นะตี 3ก็ถ้าเปิดมานะครับ ถ้าราคา1ลูกยังไม่ยิงก็สามารถลงไม้แรกที่ 0.75 หรือ ไม้2ลงไปที่ 0.5 ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็มั่นใจว่าครึ่งแรกน่าจะมีประตู แต่ว่าคิดว่าน่าจะมาไวนะ ไม่รู้ว่าจะทันลงทุนหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ภาพรวมเกมนี้เจ้ามองว่าจะมีอย่างน้อย3 ประตูนะครับ อย่างน้อย 3 ประตูแล้วก็นะครับ นะครับ จะเป็นการยิงที่ไม่ขาดนะครับ ไม่ขาด นะครับ ไม่น่าจะชนะกันไม่เกิน 1 ประตูประมาณนั้นนะครับ ก็เลย นะครับ ราคาแนะนำลงทุนนะครับ ราคาแนะนำลงทุนก็คือ เกมนี้ผมว่ามันน่าจะถ้าเป็นฝั่งเต็งมันน่าจะยกนะ ก็ลองลุ้นประตูที่ 2 ดูก็ได้ครับ ก็ลงทุนฝั่งเต็งเนี่ยต่อแอตเลติโกมาดริด1ลูกนะครับ แต่ผมว่าไม่รู้นะ อันนี้แล้วแต่สมาชิกพิจารณานะ ผมก็อ่านราคาให้ฟังแล้วก็ความน่าจะเป็นของราคานะ ส่วนท่านที่สมาชิกที่ฟังแล้วจะไปพิจารณาตัดสินใจลงทุนยังไงก็แล้วแต่เนาะแต่อันนี้ส่วนตัวความคิดเห็นส่วนตัว ผมคิดว่า จะลงนะครับ ถ้าเป็นฝั่งเต็งอะผมลงที่ทางด้านของแอตเลติโกมาดริด นะครับ ต่อ 1 ลูกนะครับ แล้วก็ สูงเต็มเวลาผมไปที่ 2.5 นะครับลุ้นประตูที่ 3 นะครับ ถ้ามี 3 ประตูเรากินเต็มนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เป็นอันนี้เป็นทัศนะส่วนตัวส่วนสมาชิกที่ฟังแล้วนะครับ จะตัดสินใจลงทุนอย่างไรก็นะครับ ก็ลองพิจารณาดูเนาะโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาดูผลการแข่งขันกันนะครับ ว่าจะมาตามนัดตามสูตรไหมนะครับ ถ้าตามสูตรนะครับแอตเลติโกมาดริดจะต้องชนะ 2 ประตูนะครับ แล้วก็สูงเต็มจะต้องมีเกิน 3 ประตูนะครับ อันนี้ตามสูตรนะ โอเค นะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ของ The Scoreboard นะครับ ก็สามารถ แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ตาม QR code ที่ให้ไว้นี้นะครับ แล้วก็ทักแอดมินเข้ามานะครับ ว่าสนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับ มีค่าบริการรายเดือน นะครับ ก็จะมีการทั้งนำบอลสดนะครับ แนะนำแนวทางนะครับ บางคู่วิเคราะห์ไว้แล้วก็อาจจะมี การปรับเปลี่ยนดูในการดูราคาไหล สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามวันแรกนะครับ ครั้งแรกเปิดดูคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตาม แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามอยู่ในทุกๆวันนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถ นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับ เพื่อรับทัศนะดีๆทุกวันนะครับ หรือว่าจะไปชักชวนเพื่อนนะครับ มาช่วยกันชมนะครับ มาช่วยกันเชียร์นะครับ ก็ยินดีนะครับสำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามวันนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ